สวัสดีครับผม พบพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ นี่แหละครับไม้เฮา สิมาใส่กบครับ ไม้เขาหน้าปังเกี่ยวออกไปแล้วล่ะครับ นี่เป็นแงบแล้วเป็นรอบ รอบใส่กบนะครับ อันนี้เป็นเนื้อครับ เป็นปลาซับครับปลาขาว ไปพี่น้องไปใส่นำกันนี่ครับมื้อนี้ ติดตามเรื่อยๆเด้อพี่น้องไม่ถ้ามายามนำกันยามมื้ออื่นเช้าเด้อครับอันนี้เดี๋ยวผมไปใส่ก่อนครับ นี่ละไม้เฮาครับ ไปรอยามนำกันมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้อง ตีห้าสิบนาทีครับพี่น้องพอกันแล้วครับ เจอกันตอนเช้าครับในเวลามายาม ลอบกบครับ เอามาเมืองหลังแรกเลยครับพี่น้อง มีซีรีส์มีต่ำอย่างเลยครับ โอ้บ่ถือครับ หลังแรกบ่ถือครับ หลังแรกก็เฝ้าแล้วพี่น้อง <laughs> ไปเมืองหลังที่สองครับ บ่มีดินบ่มีต่ำเลยครับ ปกติขันถือมันสิต่ำตึกตึกตึกอันนี้บ่ถืออีกแล้วครับ โอ้ยบ่มีอีกละ โอ้บ่ต่ำบ่หยังเลยพี่น้องบ่มีกบ บ่ถือคือเก่าครับ เริ่มสิแจ้งแล้วครับพี่น้องเริ่มสิเห็นหุ่งแล้ว ยังบ่ทันได้จักโตเลยครับยามไปสิบกว่าหลังละ เฮ้ยมื้อนี้คือบ่หมานแท้เนาะ โอ้ย สิบกว่าหลังแล้วครับยังบ่ทันถืออยู่ ไม้นี่บ่บ่แจ่มครับ บ่มีกบ สู้ไม้เก่าบ่ได้ นี่กำลังมีบ่กบนี่ บ่มีเต้นมีดิดิ้นหยังเลยครับพี่น้อง อยู่ซื่อๆอยู่โอ้ โอ้ยกบน้อยตัวหนึ่งครับนั่น บ่ตีงบ่เต้น โอ้ยแต้มแรกมาแล้วพี่น้อง <laughs> สิบกว่าหลังมันก็สิถือโอ้ ตัวจอยกบนี่ อะ หมานมาแล้วครับแต้มแรกแหกหมานมาแล้ว ไปยามมันต่อครับหลายหลังอยู่ มีบ่ บ่มีครับหลังนี่ น้ำขอดขอดเป็นไงนี่โอ้ยบ่มีห้อยตีนกบหยังเลย มิดซีรีพี่น้อง บ่ถือแล้วครับ โอ้ยมองบรรยากาศพี่น้องยามมื้อเช้าลมเย็นๆครับ บรรยากาศสดชื่น ลมเย็นสวยสวย อ่ะเมืองหลังนี่ครับ ยังเหลือแต้มเดียวอยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง โอ้ยสิได้ปนมามื้อนี้ นะบ่มีอีกแล้วครับเอ๊ะกบอยู่ในไม้นี่บ่มีกบเลยครับ หาหลอบบ่เห็นพี่น้อง หลงหม่องครับจักใส่ไว้ใส่ <laughs> เอ๊ะ ว่ามันใส่หม่องนี้นะ หม่องนั้นหลังนึง เดี๋ยวพี่น้องคิดก่อนครับ ผมก็หลงหม่องละบัด เอาใส่ทางนี้นะหลังนึงโอ้นี่โอ้เห็นแล้วครับนี่ มีบ่ล่ะ โอ้มีตัวสองตัวครับอุ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้ยถือให้แน่นอน ตั้งหลายหลังอ่ะยี่สิบกว่าหลังแล้วผมก็สิถือ ตัวเดียวนี่นี่สองแต้มครับพี่น้องตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ครับแต่ว่าจ้อยจ้อย อ่ะสองแต้มมาอีกแล้วครับ เป็นสามละ ผุดหลังนึงพี่น้องข้างหน้า เดี๋ยวเก็บ สองตัวนี้กันครับ เบิ่งกันต่อหลังนี้ ใกล้ๆกันนี่ถือบ่ ปึ๊บโอ้ โอ้ยถือเขียดอยู่หมู่ ฮะเขียดอีโมตัวหนึ่งกับเขียดจะหน้าสามตัวครับพี่น้อง มันจะทองขาวๆ <laughs> ปล่อยกันครับบ่เอาแล้วครับ ขึ้นมิดซีรีบ่ถือมากครับน้อง บ่ถืออีหลี โอ้ยมิดจัด <laughs> โอ้มีแต่หมด เออหลังนี้มีตัวหนึ่งครับ นี่ ตัวงามๆอยู่ครับหนึ่งตัว สะสมไปเรื่อยเนาะครับ พอได้ปน <laughs> ใครก็สิได้กินปลาแดกบองเนาะพี่น้อง <laughs> เกียบบ่มุมปลาแดกบองตัวนี้ ฮะ มันมาอีกแล้ว เก็บกันครับ ดวงตะเวนกำลังขึ้นครับพี่น้อง เบื้องหลังเป็นไง โอ้ ลม มีบ่อ๋อมีตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ เก็บกันครับ หลังนี้บ่มีครับ โอ้เงียบครับ โอ้เงียบพี่น้อง เอ้ามีครับมีสองตัว อืม อ่ะมันมาแล้วมันมาแล้ว พี่น้องสองตัวงามๆครับตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวน้อยตัวหนึ่งครับ ท้องขาวจนพูนเลยนะ <laughs> อ่ะ ถือว่ามันแล้วครับ ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง เหลืออีก ห้าหกหลังครับ ถึงบ่บุ <laughs> ใช่ละ เป็นไปหลัง มีบ่ โอ้หลังนี้บ่มีครับ อืมโอ้โห เนี่ยเหม็นหลายเขียดตายเลยพี่น้อง เนี่ยมันเน่าครับเขียดตายสองตัวเลย <laughs> เขียดเข้าไปตายเลยครับ แต่ขนาดกบก็ยังวิ่นวิ่นอยู่เลยครับ กบแบบว่ามันจะเน่าตายกันเลยครับหลายตัวอยู่นั่นมันเหม็นเหงื่อ มิดจัดคือเก่า โอ้บ่ถือดอกพี่น้อง มีแต่เขียดตายครับโอ้โหเขียดตัวใดเขามีแต่ตายเลยครับ นะพี่น้องหลังสุดท้ายแล้วครับ บ่ถือดอกแน่มึงนี่ จริงแม่นอีหลีบ่ถือครับหลังสุดท้าย
เติม
พี่น้องสรุปผลงานเนาะ
เรียงที่เราโอ้มันหนักเลี้ยงกว่า
เงียบ นี่ครับได้กบเจ็ดตัว
เกียบบ่เข้าดอก
บ่ค่อยมันปานใดครับ แต่ก็ถือว่ายังยังบ่ขาดปนครับนี่
หาทอกที่ดีอยู่
บ่ขาดปนดอก
ขาดคน
นี่นี่นายพัน
ไม่บกขาดบกขาดอ้อมีเห็นนี่แหล้ว
แซมมี่ครับนี่คุณ หมานครับทั้งปลาคอใหญ่ทั้งปลาดุกทั้งกบ
คุณ สายันน่ะ
ในหอดหอยเชอรี่ หอยปังต้นไหม
เอาตัวนี้เอก
ปังปะ
ก้นแหลมๆนี่ไหม
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ให้ปังเลย
โอ้โอ้หอยเชอรี่
ตัวนี้
เฮ้ยหอย
ไม่ปัง
ตัวนี้ตัวนี้
หอยปังหอยปัง
ลี่ลี่
เออหอยเชอรี่
ตัวนี้ลี่
ปังไม่ใช่ตูดตัวนี้วะ
นี่ครับ
ปังปากหนา
นายพันเฮา กบบ่ค่อยหมานบ่ทำงานเลยเงียบรอบมื้อนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง
เงียบบ่ใส่เงีย
<laughs> สวัสดีครับผม
ฮะ เงียบบ่ใส่เงีย ไปไป
<laughs>